ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
นะฮะถุงเท้าสีส้มนะครับ ก่อนอื่นใดนะครับเพื่อมิตรภาพอันดีนะครับขอให้พี่น้องราชันมังกรครับปรบมือต้อนรับนครปฐมยูไนเต็ดและแฟนคลับด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ratchaburi บ้านของเรานะครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือน Ratchaburi บ้านของเรานะครับเราเป็น บ้านใกล้เรือนเคียงครับเราเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันนะครับ และแน่นอนครับพี่น้องราชมังกรครับ ในการแข่งขันทุกแมตช์ครับในบ้านของเราครับหนึ่งสิ่งครับที่นักฟุตบอลของเราต้องการที่สุดครับนั่นคือเสียงเชียร์และแรงใจจากทุกท่านนะครับ พี่น้องราชมังกรครับเรามาร่วมกันส่งเสียงให้กับ Ratchaburi เริ่มต้นในที่สุดวอเตอร์เซรั่มครับ ในการแข่งขันฟุตบอลรายการไฮลักซ์รีโว่ไทยลีกฤดูกาล
ครับนำคุณผู้ชมมารับชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับนัดที่ 2 ของฤดูกาล Ratchaburi FC นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ น้องใหม่ลงสนามเป็นนัดที่ 2 นะครับสำหรับนครปฐม โอกาสจริงครั้งแรกของเกมนี้นะครับเป็นของทาง Ratchaburi นะครับทางวินฟอร์เตส นั้นเซฟ ของทางวัฒนาชัยนะครับ บอล ทางฝั่งซ้ายนะครับเปิดมานี่หม่งเคลียร์กันไม่ขาดนะครับทางฝั่งนครปฐมแล้ว กลายเป็นวินฟอร์เตสเนี่ยครับได้กดด้วยขวาแต่ว่า มีเซฟนะครับของทางวัฒนาชัย ยังไม่ได้ประตูออกนำนะครับ Ratchaburi เดินเกมบุกต่อเนื่องนะแล้วจังหวะนี้ก็ โดนแขนนะครับ ทางฝั่ง Ratchaburi พยายามจะฟ้องว่า จังหวะนี้ครับ ทางวินฟอร์เตสไปโดน แขนของทางเลสเตียโบนะครับฟ้องว่าเป็นแฮนด์บอลแต่ว่าผู้ตัดสินก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เดินเกมต่อนะครับฟาอิกโบเกียเนี่ยลงมาแทนจักรพันธ์แก้วพรหมที่มีอาการเจ็บแล้วก็ได้จังหวะเปิดมาฟอร์เตสตบเข้ามาเกี่ยวจังหวะแรกครับเป็นจูว่าแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยเบาไปครับ พยายามประสานงานกันนะครับ3เกมรุกตบกลับมาได้นะครับแต่ว่าจังหวะจบของทางเป็นจูว่าเนี่ยนะครับ น้ำหนักยังไม่ได้แล้วก็ วัฒนาชัยก็ล้มตัวเซฟเอาไว้ได้นะครับ แล้วจังหวะลูกนี้ของทาง Ratchaburi ครับ กิติศักดิ์เจียมอุดมลุยมาของทางเฟลิกโบเกียนะครับ 1-2 ฝ่ามาหลายด่านแล้วสุดท้ายเนี่ย ตั้งให้เพื่อนยิงได้นะครับว่ายิงไปตรงตัวของทางวัฒนชัยนะครับทางเกียรติศักดิ์ มีจังหวะเยอะกว่านครปฐมนะครับ ทางฝั่ง Ratchaburi แต่ว่า ลุยมาลูกนี้ทางทาคุอิโตะครับแล้วแปเข้าไปครับ 1-0 ครับนาที 63ความสามารถเฉพาะตัวของทาคุอิโตะนะครับ ดูครับบอลค่อยๆเล่นกันไม่กี่จังหวะ เห็นแล้วครับว่ามีขยับนะครับจิตปัญญาให้มาทาคุอิโตะค่อยๆเลาะมาครับจังหวะแรกหลบปาร์คจุนยองไปได้ก่อนคนที่2กฤษณะนนท์นะครับสุดท้ายแปเข้าไป จังหวะโยกหลบปาร์คจุนยองนี่โดนบอลสกัดได้นะครับแต่ว่ายังไปเข้าทางทาคุอิโตะ แล้วจังหวะกลายเป็นดีเนี่ยครับจังหวะโยกหลบมาได้แล้วสุดท้ายแปเข้าไปง่ายๆครับ 1-0 นาที 63 นะครับ ยิง2นัดติดเลยนะครับทางทาคุอิโตะก็ทำให้เขา ยิงแล้ว2ประตูนะครับในศึกไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 นะครับช่วยให้นครปฐม ออกนำนะครับ 1-0 จบเกมนะครับนครปฐมยูไนเต็ดบุกมาชนะ Ratchaburi 1-0 นะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย Ratchaburi ก็ยังมีจังหวะนะครับ ได้เกือบได้ประตูตีเสมอจังหวะหม่งจังหวะนี้นะครับ ดูครับหม่งเล่นทางแล้วนะครับทางซีโอแต่ว่าวัฒนชัยเนี่ยครับพุ่งมาปัดเอาไว้ได้แล้วก็เป็น action สุดท้ายของ เกมนี้นะครับช่วยทีม คว้า3แต้มแรกได้สำเร็จนะครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย